สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ไอเดียนะครับว่า ห้า นิสัยอะไรที่เราเปลี่ยนแล้วเนี่ยชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทดลองทำมาแล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็เลยจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับว่าเราควรจะเปลี่ยนนิสัยอะไรแล้วชีวิตมันจะดีขึ้นได้ยังไงนะครับ นิสัยแรกนะครับที่ควรจะเปลี่ยนก็คือชอบพูดว่าทำไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะมีโอกาสหรือว่าจะมีใครมาบอกให้ทำอะไรนะครับ เราจะพูดทันทีนะครับ เป็นอัตโนมัติเลยก็คือทำไม่ได้ จะชอบพูดแบบนี้เป็นประจำนะครับ มีใครเป็นบ้างไหมนะครับ คือเวลาถ้าเราอยู่ในอะไรที่ความคุ้นเคยเดิมๆนะครับเขาเรียกว่า comfort zone เนี่ยนะครับ เรามักจะเคยชินกับอยู่ตรงจุดนั้น พอมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ เรามักจะเหมือนปิดกั้นตัวเองนะครับ บอกว่าเราทำไม่ได้ เราจะหาข้ออ้างมาว่าเราทำไม่ได้เพราะว่าอะไร นิสัยนี้เนี่ยก็อยากจะให้ลองเปลี่ยนนะครับ คือเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกครับ มันต้องคิดหาเหตุผลว่าเราจะเปลี่ยนเพราะว่าอะไร แล้วไอ้สิ่งเดิมที่มันมีอยู่เนี่ยมันไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดโทษอะไรนะครับ พอเราเห็นโทษแล้วเราเห็นประโยชน์นะครับ แล้วเราปรับสภาพแวดล้อมของเราให้มันดีขึ้นเนี่ยนะครับ เราถึงจะเปลี่ยนนิสัยได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปตอบนะครับ เราจะไปพูดว่าทำไม่ได้เนี่ยก็ให้เราคิดก่อนนะครับว่าเออสิ่งที่เป็นโอกาสสิ่งที่เข้ามาเนี่ยนะครับ มันใช่โอกาสที่ดีจริงหรือเปล่า ให้เราหยุดคิดก่อน คือเราไม่ต้องไปรีบตอบ ไม่ต้องไปรีบมีปฏิกิริยาอัตโนมัติเลยนะครับ ให้เราคิดก่อน หยุดคิดก่อนนะครับ บางทีถ้าใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ได้ก็ให้เวลาสักหนึ่งวันก็ได้นะครับ คิดว่าโอกาสนั้นเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า มันผิดกฎหมายไหม มันผิดศีลธรรมไหม มันไปทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยนะครับ ก็ลองทำดู มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ครับ บางครั้งเนี่ยนะครับ โอกาสเนี่ยมันก็ไม่ได้มากันบ่อยๆ ถ้าเราปฏิเสธไปแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปในอนาคตเนี่ยเราอาจจะกลับมา แล้วก็รู้สึกว่าเสียดายจังเลยที่วันนั้นเนี่ยไม่ได้ทดลองทำนะครับ บางทีเนี่ยโอกาสแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมันโอเคไหมนะครับ ถ้ามันไม่โอเคแล้วมันมีโอกาสเข้ามาเนี่ยนะครับ โอกาสนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีหรือเปล่า ถ้าดีนะครับ ให้เราเลิกพูดคำว่านะครับทำไม่ได้ แต่ให้เปลี่ยนเป็นพูดว่านะครับ จะลองทำดู จะลองหาวิธีทำให้มันได้ แค่เราเปลี่ยนวิธีคิดแค่นี้นะครับ เราก็จะได้โอกาสเพิ่มมากขึ้น และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอุปสรรคนะครับ บางทีโอกาสเนี่ยมันไม่ได้มากันง่ายๆหรอกนะครับ บางทีโอกาสมันจะมาในรูปแบบของอุปสรรค ถ้าเราทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเอออุปสรรคเยอะจังเลยนะครับ โดนนู่นนี่นั่น ใครก็ไม่รู้นะครับ มาห้ามให้ทำ โดนเหตุการณ์บ้านเมืองลมฟ้าฝนนะครับ ทำให้เป็นเป็นอุปสรรคเนี่ย ก็แสดงว่าอันนี้เนี่ยเป็นโอกาสเหมือนกัน แต่ว่ามาในรูปแบบของอุปสรรค ก็ให้เรานะครับดูว่าโอเค อุปสรรคพวกนี้เนี่ยมันมีทางแก้ตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ อนาคตเราจะทำให้มันได้ ให้คิดแบบนี้นะครับ วิธีคิดของการที่บอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าอนาคตเนี่ยจะต้องทำให้ได้เนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยเจอมากับตัวเลย ผมไปดูหนังสมัยก่อนเนี่ยหนังชื่อ Butterfly Effect นะครับ ซึ่งพระเอกชื่อ Ashton Kutcher นะครับ หนังเก่าละนะครับ เขาบอกว่าผีเสื้อกระพือปีกเนี่ยอีกฝั่งนึงของโลกเนี่ยมันสามารถสร้างทอร์นาโดอีกฝั่งนึงของโลกได้เลยนะครับ พอฟังแล้วผมก็ get ทันทีว่า อ๋อ แค่ลมพัดนะครับเบาๆเนี่ยนะครับ มันมีปฏิกิริยาเนี่ยผลกระทบไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ทีละนิดทีละน้อยนะครับ แล้วก็ทำเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมทดลองมาละในเรื่อง Butterfly Effect เนี่ยผมดูเนี่ยผม get นะครับตั้งแต่สมัยเมื่อตอนผมทำงานประจำนะครับอยู่รถไฟใต้ดินนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับผลลัพธ์มันก็เกิดขึ้นละนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำทีละเล็กทีละน้อยในแต่ละวันเนี่ยปัจจุบันมันส่งผลนะครับทำให้ผมเนี่ยมีอิสรภาพนะครับในการที่จะไม่ต้องตื่นไปทำงานหรือว่าทำงานที่ไม่ชอบนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็คือใช้ความรู้ที่เราได้สะสมลงมือทำมาเนี่ยก็ใช้ชีวิตได้อย่างไม่ลำบากลำบนเหมือนสมัยก่อนนะครับ แล้วก็มีหนังอีกเรื่องนึงที่อยากจะให้เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับ ชื่อว่า Sliding Doors นะครับ เป็นหนังเก่าละนะครับนางเอกชื่อ Gwyneth Paltrow นะครับ คือมันจะแบ่งเป็นสองโลกนะครับ โลกนึงเนี่ยนางเอกเนี่ยขึ้นรถไฟทันนะครับ กับอีกโลกนึงก็คือนางเอกขึ้นรถไฟไม่ทัน ผลลัพธ์ทั้งสองคนเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะว่านางเอกที่ขึ้นรถไฟไม่ทันเนี่ยนะครับกลับบ้านไปเจอนะครับผัวมีชู้ แต่อีกคนที่ขึ้นรถไฟทันเนี่ยนะครับก็ใช้ชีวิตอย่างปกติสองคนเนี่ยปลายทางทั้งคู่เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มันทำให้เห็นถึงอะไรนะครับ มันทำให้ผมคิดได้ว่าเวลาเนี่ยมันมีความสำคัญมาก พอเราคิดว่าเวลามันมีความสำคัญมาก เราก็เลยจะให้ความสำคัญกับเวลามากๆนะครับ เราจะไม่ใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะว่าเวลาเนี่ยมันย้อนคืนไม่ได้ เวลาที่เรามีเนี่ยนะครับมันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้โดยสิ้นเชิงนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่เห็นความสำคัญของเวลาเนี่ยนะครับสังเกตง่ายๆก็คือเวลาเรานัดใครแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่ไปก่อนเวลานะครับไม่ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าเสียเวลาของเขานะครับเพราะว่าเวลาของคนอื่นเนี่ยก็มีค่าเหมือนกัน แล้วก็เวลาที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะมักจะลงมือทำทันที เพราะว่าเขาเห็นว่าเวลาเนี่ยมันมีค่ารอเนิ่นนานเกินไปเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้สำเร็จช้า ดังนั้นเนี่ยพอคิดปุ๊บเนี่ยก็เลยจะทำปั๊บทันที พฤติกรรมนี้เนี่ยก็คือเป็นนิสัยที่ผมได้มานะครับจากการดูหนังทั้งสองเรื่องนี้นะครับ นิสัยที่สองนะครับนิสัยที่สองก็คือพยายามช่วยเหลือตัวเองก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยค่อยไปหาคนอื่นมาช่วยนะครับซึ่งเป็นนิสัยที่ตอนแรกเนี่ยนะครับก็คือเป็นคนที่หวังพึ่งคนอื่นตลอดเวลานะครับตอนเด็กเนี่ยก็คือหวังว่าเพื่อนคนนั้นจะมาช่วยนะครับหวังว่าพ่อแม่จะมาช่วยนะครับหวังว่าญาติจะมาช่วย แทนที่เราจะไปคิดว่าเออทำไมเราไม่ทดลองลงมือทำเองนะครับอันนี้เนี่ยก็ใช้เวลาปรับเปลี่ยนพอสมควร ตอนหลังเนี่ยก็คือลองลงมือทำเองดูก่อน เกิดความล้มเหลว เกิดอุปสรรคนะครับ ลองแก้ปัญหาดูก่อน แก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ไปเปิด Google ไปเปิดวิดีโอ YouTube ไปถามคนอื่น ทำทดลองทำหมด พอไม่ไหวจริงๆเนี่ย แล้วเราค่อยไปหาความช่วยเหลือ นิสัยที่ ทดลองทำเองล้มเหลวเองนะครับไปหาความรู้ไป Google ไปเปิดหนังสือไปซื้อหนังสือมาอ่านเนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่ออกจากงานประจำมาพอออกจากงานประจำมาเนี่ยนะครับมันไม่มีหัวหน้ามาสั่งว่าจะต้องทำงานอะไรเราจะต้องคิดเองหมดเลยพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็คือเราจะต้องคิดเองทุกอย่างเราต้องมีวินัยทำให้เราต้องสู้ทุกอย่างทำเองทั้งหมดก็เลยเป็นนิสัยที่เปลี่ยนแล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะครับก็คือเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะลองลงมือทำแก้ไขเองครับจะไม่รอโชคชะตาจะไม่รอคนอื่นนะครับว่าเออเดี๋ยวจะต้องมีคนมาช่วยเราอะไรเงี้ยนะครับก็คือสู้เองก่อนก็กลายเป็นว่านิสัยแบบนี้เนี่ยนะครับเวลาผมไปเจอใครที่เขาพยายามผมยินดีมากเลยที่จะไปช่วยเหลือเขานะครับคือเขาพยายามแล้วแหละอย่างน้อยเนี่ยใครที่ได้ลงมือทำพยายามแล้วเนี่ยนะครับแบบนี้เนี่ยเราอยากจะไปช่วยเหลือเขานะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคนิดนึงนะครับว่าถ้าเราจะไปขอความช่วยเหลือใครเนี่ยนะครับเราอย่างน้อยเนี่ยจะต้องบอกต้องแสดงว่าเราอ่ะมีความพยายามแล้วนะแต่ว่ามันติดจริงๆเออแบบนี้เนี่ยคนอื่นเขาก็อยากจะมาช่วยเรานั่นเองนะครับสามนะครับนิสัยที่เปลี่ยนแล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นก็คือนะครับอย่าให้คำพูดของคนอื่นเนี่ยนะครับมาทำให้เราลังเลคำพูดของคนอื่นคืออะไรนะครับเพื่อนคนรอบข้างคนที่อยู่ในสังคมเราในปัจจุบันนะครับบางทีเนี่ยเราหาข้อมูลมาดีละเราคิดแผนสำรองเราหาวิธีการเนี่ยมาพร้อมละแต่คนรอบข้างที่เขาไม่เคยจะทำอะไรมาเลยนะครับมาบอกเราว่ามันทำไม่ได้หรอกมันมันไม่มีใครทำมาก่อนมันล้มเหลวแน่นอนเนี่ยคนแรกเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกแต่พอไปฟังคนที่สองคนที่สามคนที่สี่อ้าวเรากลับเชื่อเฉยเลยบางทีมันก็เสียโอกาสเหมือนกันเพราะว่าโอกาสเนี่ยมันมาถึงแล้วนะครับเราคิดไว้ทุกอย่างไว้รอบคอบแล้วย้ำว่าเราต้องคิดไว้อย่างรอบคอบแล้วแล้วก็มีแผนสำรองแล้วเนี่ยนะครับเราลงมือทำเลยเราลุยไปเลยนะครับเราไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าคนเขามาบอกว่าไม่ work หรอกเราต้องแยกระหว่างคนที่เตือนเนี่ยนะครับเตือนเพราะหวังดีนะครับโอเคเรารับฟังไม่ใช่เป็นคนหัวดื้อหัวแข็งนะครับเขาเตือนมาแล้วเราลองมาวิเคราะห์ดูว่าคำเตือนนั้นเนี่ยมันโอเคไหมเรามีแผนรับมือคำเตือนนั้นหรือยังเนี่ยเราฟังแบบนี้นะครับแต่บางทีเนี่ยนะครับคนบางคนเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับก็พูดส่งๆไปงั้นแต่เราไปดันเชื่อนะครับอันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสเหมือนกันแล้วก็แบบเวลาเราไปอยู่ใน Facebook Group เนี่ยเราไปศึกษาความรู้เนี่ยคนไหนที่ลักษณะเหมือนว่าจะเทพหรือว่าคนนั้นเนี่ยเทพจริงๆเนี่ยเราฟังปุ๊บเราอย่าไปเชื่อเขาทันทีนะครับเราต้องเอามาทำมาคิดไตร่ตรองมาลงมือทำเองดูก่อนด้วยนะครับผมเองก็เคยมีประสบการณ์เหมือนกันนะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยโอ้คนนี้มันเทพนี่หว่านะครับก็ไปฟังนะครับเออแล้วก็ตอนหลังเนี่ยผมก็มาลองลงมือทำมันไม่เหมือนที่เทพมันพูดเลยนี่หว่านะครับบางทีผมก็ดูว่าเออมันเป็นเทพเก๊หรือเปล่าบางทีคนนี้เขาไม่รู้จริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราไปอยู่กลุ่มอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วมันมีคนแบบนี้เยอะๆเนี่ยก็ให้เราออกไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นกลุ่มที่รวบรวมคนที่รู้แค่หนึ่งนะครับไม่ถึงสองรู้นิดหน่อยๆแล้วก็มาพูดแบบนี้เราก็บางทีเราไปฟังแล้วมันก็เสียเวลาเรานะครับแล้วก็ไม่ทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นนะครับก็ย้ำว่านะครับเวลาได้ยินได้ฟังอะไรมานะครับก็อย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจทันทีอย่าเพิ่งไม่เชื่อหรือว่าอย่าเพิ่งเชื่อทันทีนะครับเอา ข้อมูลนั้นน่ะเอามาทดลองทำดู ส่วนมันจะได้ผลไม่ได้ผลยังไงเรารู้อยู่กับตัวเองนะครับ เราไม่ต้องให้คนอื่นเนี่ยนะครับมามีอิทธิพลเหนือเรา เหมือนผมเนี่ยพูดเนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อหรอกครับ เอาไปลงมือทำดู ไปลองคิดไต่ตองดูเองนะครับ แล้วลองดูว่ามันได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะครับสี่ก็คือไม่ต้องให้ทุกคนเนี่ยมาชอบเราก็ได้ สมัยผมเป็นเด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็คิดอยู่เสมอว่า เอ๊ะทำไมตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยชอบเข้าสังคม พอเวลาพยายามจะเข้าไปสังคมนะครับ สังคมของคนอื่นเนี่ยมันฝืนๆ มันเป็นเพราะอะไรเนาะ ตอนหลังก็ อ๋อ คนแบบเราเนี่ยเขาเรียกว่า introvert ก็คือไม่ชอบเป็นจุดเด่นนะครับ ไม่ชอบไปที่คนเยอะๆนะครับ ไม่ชอบแบบพูดเยอะอะไรเงี้ยนะครับ การเป็น introvert เนี่ยนะครับ มันจะไม่เหมือนคนขี้อายนะครับ คนขี้อายก็คือจะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับ introvert เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเขาเลือกคบคนอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาเรียกว่า extrovert นะครับ ก็ไม่รู้ใครคิดขึ้นมานะครับ ผมก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ โอเค แบบเรานี่คงเรียกว่าเป็น introvert เนาะ ทีนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ด้วยความที่สังคมหมู่มากนะเขาเป็นอย่างนี้นะ ผมก็อยากจะไปเป็นแบบนั้นบ้างนะครับ ซึ่งทำให้ผมก็พยายามปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองนะครับ ให้เป็นคนที่เข้าสังคมได้นะครับ ให้เป็นคนที่ทำให้คนอื่นชอบมาชอบเรา ก็คือพยายามทำให้คนอื่นเนี่ยพอใจ ทั้งที่มันไม่ใช่ตัวเราเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่แย่มากๆนะครับ กว่าจะมีความเป็นตัวของตัวเองกลับมาได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้เวลาความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแบบว่าต่อต้านสังคม เราก็ต้องดูโลกด้วยนะครับ เราควรรู้กาลเทศะ ดูบริบทของสังคมว่าสังคมนี้เนี่ยขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เราไปอยู่ประเทศไหน ญี่ปุ่น เกาหลี ทุกประเทศเนี่ยมันจะมีขนบธรรมเนียมประเพณี ที่นั่นเนี่ยมันจะมีของแต่ละประเทศ เราอยู่ในสังคมเนี่ยเราจะมีความเป็นตัวของตัวเองได้ แต่เราก็ต้องดูกาลเทศะด้วยนะครับ พอเรารู้จักตัวเองดีแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเลือกสังคมดูด้วยนะครับสังคมไหนนะครับที่เหมาะกับเรา คือเราเนี่ยไม่ต้องมีเพื่อนเยอะก็ได้นะครับ อันนี้ผมพูดถึงคนที่เป็น introvert เหมือนผมนะครับ ก็เราไม่ต้องมีเพื่อนเยอะก็ได้ ขอแค่มีคุณภาพก็พอ ขอแค่เราเนี่ยนะครับช่วยส่งเสริมกันละกัน ไม่ใช่แบบว่าดึงเราตกต่ำลงไปอย่างนี้นะครับ แบบนี้ไม่เอานะครับ เพื่อนที่ดีเนี่ยควรจะสนับสนุนเกื้อหนุนกันดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นบทเรียนที่ผมได้มาจากในอดีตนะครับ ก็คือเราควรเป็นตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ คนอื่นว่าจะคิดยังไงกับเราแต่ก็ต้องไม่ละเลยในการที่ดูบริบทของสังคม ดูกาลเทศะด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองแล้วเนี่ยนะครับ ไม่สนผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่รู้จักกาลเทศะนะครับ ไม่รู้จักบริบทของสังคมอันนี้เนี่ยนะครับ คือเราจะอยู่ในสังคมได้เนี่ยแต่ว่ามันจะมีปัญหานะครับ นิสัยที่ห้าเนี่ยก็คือทำอะไรเหลาะแหละโลเลนะครับทำอะไรไม่จริงจัง อันนี้เนี่ยผมเป็น คือทำปุ๊บปั๊บเลิก ทำปุ๊บปั๊บเลิกเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ดีมากๆเลยนะครับ คือพอเรารู้แล้วเนี่ยครับว่าตรงนี้มันเป็นโทษนะครับ ถ้าเราหลอกแหละโลเลทำอะไรไม่จริงจังเนี่ยนะครับ อนาคตเนี่ยมันไม่ดีแน่นอน เราไม่รอดแน่นอน ยิ่งเราทำอาชีพอิสระแบบนี้เนี่ย พอมาทำอาชีพอิสระนะครับ ทำงานออนไลน์แบบนี้เนี่ยมันทำให้เราต้องมีวินัย แล้วก็เราต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เราต้องใช้เวลาทุกนาทีให้คุ้มค่านะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยที่ทำให้ เป็นคนที่ไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะครับคิดปุ๊บทำปั๊บมีไอเดียทำทันทีนะครับทำอะไรทำทันทีไม่ต้องรีรอนะครับไม่ต้องรอพรุ่งนี้ไม่ต้องรอมะรืนนะครับแล้วก็เวลาทำอะไรเนี่ยนะครับก็อย่าทำให้เหมือนไฟไหม้ฟางทำ YouTube เนี่ยนะครับถ้าทำหล่อแหละหล่อแหละเนี่ยนะครับขยันเดือนเดียวเนี่ยนะครับแล้วเลิกเนี่ยแบบนี้ไม่โอเคผมเข้าใจในเรื่องของการที่ทำอะไรสม่ำเสมอเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับมากๆเลยนะครับทำบล็อกเนี่ยก็ใช้เวลากว่าผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นหกเดือนหนึ่งปีทำ YouTube ก็เหมือนกันตอนนี้เนี่ยมาศึกษาเรื่องการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็เหมือนกันเลยเวลาเนี่ยมันทำให้ดอกเบี้ยทบต้นนะครับสร้างพลังได้ยิ่งใหญ่ในอนาคตหลักการเดียวกันหมดเลยก็เลยเป็นเวลาทำอะไรก็ตามก็จะนึกถึงนะครับนึกถึงภาพตลอดว่าเออเราปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับเราปลูกต้นไม้เนี่ยมันต้องใช้เวลานะนะครับห้าปีสิบปีกว่ามันจะเป็นต้นไม้โผล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับเราไม่ได้ปลูกถั่วงอกดังนั้นเนี่ยเวลาที่ผมทำอะไรทุกอย่างเนี่ยผมก็จะคิดอย่างนี้ตลอดนะครับว่าโอเคมันต้องใช้เวลานะบางทีเนี่ยนะครับมันไม่ได้ผลดังใจเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราอดทนทำนะครับไม่ทำอะไรหล่อแหละทำให้มันได้ผลจริงๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่เลี้ยงดูเราไปตลอดชีวิตนะครับเหมือนที่เราปลูกต้นไม้นะครับเหมือนผมทำบล็อกเนี่ยนะครับผมทำ YouTube เนี่ยนะครับมันให้ผลตอนนี้เนี่ยผมก็เก็บกินได้สบายๆนะครับทั้งหมดห้าข้อนี้ก็เป็นเทคนิคในการที่เปลี่ยนนิสัยแล้วเนี่ยชีวิตมันดีขึ้นนะครับเพื่อนๆมีนิสัยอะไรที่เคยไม่ดีแล้วปัจจุบันเปลี่ยนแล้วก็มันดีขึ้นนะครับแล้วมันทำให้ชีวิตเปลี่ยนเนี่ยมีบ้างไหมนะครับถ้ามีเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับโอเคครับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ